มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในโซเชียลถล่มหญิงต่างชาติหลังโวยวายด่าคนไทย จนตำรวจต้องเข้าเคลียร์ กลายเป็นคลิปไวรัลที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลนะคะ หลังมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ความวุ่นวาย บริเวณย่านหนึ่ง ซึ่งในคลิปนะคะ ปรากฏภาพตำรวจหลายนายกำลังพูดคุยกับหญิงชาวต่างชาติสองคนที่มีอาการโวยวายอย่างรุนแรงค่ะ โดยระบุแคปชั่นบอกว่า ไปด่าเขาว่า กจุดจุดจุด พูดเยาะเย้ยเขามาต่างบ้านต่างเมืองไม่มีความเคารพ สมควรโดน แม้คลิปจะไม่ระบุรายละเอียดเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างชัดเจน แต่จากบริบทที่เห็นในคลิปและข้อความบรรยายทำให้หลายคนเข้าใจว่ามีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น ระหว่างคนในพื้นที่กับหญิงชาวต่างชาติกลุ่มนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จนถึงขั้นมีปากมีเสียงและต้องใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาเคลียร์สถานการณ์นะคะ หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ส่วนใหญ่แสดงความไม่พอใจต่อพฤติกรรมของหญิงต่างชาติทั้งสองคน พร้อมตั้งข้อสังเกตถึงพฤติกรรมซ้ำซาก เช่น โอ๊ย อ้างว่ามาเที่ยวแต่เหมือนแอบขายของ เอาให้หนักเลยค่ะ ถ้าเป็นต่างประเทศแค่มาเดินเฉยๆ ก็อาจจะโดนรวบ นี่ไทยยังใจดีมาก เขามาบ่อยไหมคะ วันนี้จะมาอีกไหม จะได้ไปเปิดเองค่ะ โซเชียลถล่มหญิงต่างชาติหลังโวยวายด่าคนไทย จนตำรวจต้องเข้ามาเคลียร์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ